นี่ไงคลิปเหรอ
เออ
กี่โมงแล้วนี่
ทำไมมาช้า
เจ็ดโมงสิบสาม
เท่าไหร่นะ
เจ็ดโมงสิบสาม นัดเจ็ดโมง เจอกันบนรถไฟตอนไป
โดเรมอนไหม
หาคลิปเหรอ
ถึงสถานีรถไฟแล้วฮะตอนนี้กำลังไปศูนย์ฝึก
กี่โมงแล้วเช็คเวลา แปดโมงสิบสี่เลยเขานัดเจ็ดโมงสี่ห้าตอนนี้แปดโมงสิบสี่เพิ่งลงมาจากรถไฟถ้าเดินไปก็ครึ่งชั่วโมงมาดูว่าจะนั่งวินหรือว่าเดิน กูว่านานอีกตามกูเลย แม่งยืนหนึ่งจริงอ่ะร้านเนี่ยเรื่องความนาน นานมาก เขาอาจจะ
บนบนนี่
ไอ้เหี้ยเขาอาจจะไม่รู้ด้วยว่ากูรีบแค่ไหนเหี้ย แปดโมงสามเก้าแล้ว
ได้แล้ว
ไอ้เหี้ย รอนานมากอ่ะ อาจจะดูไม่นานนะ
ไม่อร่อยเลย
ไอ้ยังไม่จริง
เอาแล้วกูจะเก็บไว้กินแล้วแล้วมึงฉีกทำไมอ่ะ
มึงแม่งไม่มือคนจีนเลยสัตว์
ทำไมอ่ะ มือคนไทยเว้ย
ไม่มีดูทุกคนดู
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งโอ้โหแป้งโคตรเยอะ
อะไรฮะ
เอ้ยเป็นไง
อร่อยเนาะ
ปกตินะครับไอ้สมุดสีเหลืองที่พวกผมเซ็นกันอยู่เนี่ย ปกติถ้ามาถึงอ่ะหัวหน้าหมู่กองของเราเนี่ยจะเป็นคนเก็บ แต่ถ้าคนมาสายอย่างพวกผมเนี่ยก็ต้องเดินเอาไปส่งกับครูฝึกเองครับ แล้วก็ในสัปดาห์นี้นะครับเขาก็จะสอนพวกวิธีการปฐมพยาบาลต่างๆ แล้วก็เนี่ยเขาก็จะให้นั่งในหอประชุมอย่างเงี้ยประมาณหลายชั่วโมงอยู่ครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงนึงนี่แหละ เสร็จแล้วพอประชุมเสร็จเขาก็จะไปพัก
หิวไม่ใช่หรอก
เป็นไงฮะเป็นไงครับ
ไม่น่าแดกเหมือนเดิมไอ้เหี้ย
แล้วนี่ยังไงเพื่อน
ตอนนี้เขาเรียกรวมแล้วผมกำลัง
กำลังจะแยกย้ายกลับบ้านนะครับเดินเดินกลับรถไฟอีกทีหนึ่ง
ตอนนี้ เราจะไปหาอะไรแดก เดี๋ยวกำลังจะกลับบ้านนะครับตอนนี้เขาเรียกรวม วันนี้ได้เลิกไวครับบ่ายสองเขาปล่อยเลิกแล้วเพราะว่า วันนี้มีคนมายืมสถานที่ เดี๋ยวไปนะครับเดี๋ยวซวย
ดี
ลืมแบบเปิดเสียงเลยเหรอ
ขณะก้าวออกจากรถ ขอบคุณค่ะ Ministry of Public Health Station. Please mind the gap between train and platform. Thank you.
อร่อยอยู่
เว้ย
เฮ้ย
ต่อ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 
ตอนนี้ถึงเวลแล้วอาหารมื้อสุดท้าย
ไม่ใช่
อ่ะ อันนี้อร่อยจริง
เจอกันคลิปหน้าครับ
ไป